ค่ะสวัสดีค่ะเจเทน
พูนค่ะคุณ
Channel ค่ะ
กำลัง
วันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตงานกันนะคะ วันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะคุณอะ
ถือไว้ถือไว้
มาเข่าเว้นได้นี่พี่น้อง มาเข่าเว้นได้นี่ไม่เห็ดพร้อม ให้มันเป็นประโยชน์เห็ดปันหมูกิน
เฮ็ดปันหมูกินบ่ได้เฮ็ดขาย
หอมหอม
หอมมากข้อมวนบอกจกออกมาดูเถ่าอันนึงดู
มาเรียนนะ เรียนอยู่เรียนกิน เอามาจิ้มแล้ว
เอามาซิมึงไหนดูโอ้
เอานี่นี่เกตนี่ฮ้อนๆนี่
นี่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 เกตเกตเอาอันนี้
เอาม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 า
เอาร้อนร้อน
อ้าว
นี่แหละซุ่มเนี่ยมาเรียนอยู่เรียนกิน
อ่ะ
แต่ความรู้
อันนี้อันเล็กบ่ครับพิมพ์เล็กบ่นี่
พิมพ์เล็กอันพิมพ์ใหญ่
โอ้พิมพ์ใหญ่ทั้งพี่นะ พิมพ์ใหญ่
กำลังต่อไฟ
กำลังต่อไฟสร้างเฮ็ดหยังก่อ เปลี่ยนเปลี่ยนปากใหม่ใส่ขอเบิ่งอันอิหยังก่อ ไข่ควงดู ไข่ควงสร้างใหญ่
ก็เลยต้องการงบประมาณด่วน
ต้องการงบประมาณด้วย
ซื้อจากร้านไหนแต่พวกคุณ
ซื้อจากร้านใดคะ
อ้าวนิ่ม
เฮ็ดได้สุดยอดนะคะเอาตามที่มีนะเพราะว่าช่างเราคนเก่งแล้วนะสร้างเก่งแล้วเฮ็ดยังไงก็ได้
ๆก็น่ากินกิน ของพี่แดงคือ คือบอกคือของอันให้ตลาดแล้วกันเอามันก็คนละอันแล้วกัน อันนี้นิ่มๆนะคะนิ่ม
แบบนิ่มเหรอคะเออแบบนิ่มไอ้แม่เฒ่าเฮ็ดมึงสิไปกินอุ้มกินอยู่หันบอกไปบอกไปเรียนบอกมาเรียน
โอ้อารมณ์ซื่อ
เรียนเฮ็ดเรียนพันเรียนม่วน
ๆคืออะไร คืออะไรคะ
แม่มึงเฮ็ดง่ายแต่ว่าต้องจับอีหลีก็ยากเด้
เอาบริญญาตรงนี้หันนี่นี่อันนี้อ่อนอ่อนอ่อนเอานี่
อ่าคุณป้าปล่อยให้ให้เพิ่นเฮ็ด อันนี้แบบสดแบบอ่อนเหรอคะ
อันแบบธรรมดานี่แหละแต่ว่ากินแล้วมันจะนิ่มๆอร่อย
สุดยอด โอ้ยห่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเอา แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะดูนี่ ค่ะ
วิธีทำ
วิธีทำนะคะ อันนี้เราจะพับให้มันสวยๆอืม
มันไม่กรอบก่อนมันบอกคะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันกรอบอย่างเพิ่นมาอย่าง
ๆผมก็มาเอา
มาหาเธอบอก
กดออกกดออกเลยบ่เนี่ย
อันใดเนาะค่ะ
กดออกเลยบ่เนี่ย
ฮะโอ้
เปิดขึ้นดูดิ
ได้ไหม
ยังยัง
อีกหน่อยบ่
ยังให้มันเหลืองก่อนอันนั้นนะให้มันเหลืองก่อน
โอ้นี่อันอันนี้แบบกรอบบ่อันนี้
นั่งลูกแน่
แบบกรอบน้ำใส่ถุงมือย่านร้อน
ใส่ขางเดียว ใส่ขางนี้
ทางนี้ทางไหนทางนี้
ขางนี้
เอาพอแล้ว บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนจับได้อยู่
ได้ก็จับเอา
พอยัง
เอาเปิดดูสิ
เอา
พอยัง
มันคือให้น้ำจิ้มหน่อยแต่ปลาเนี่ย
ได้ยัง
ตามที่จริงมันต้อง
ฮะ
อันนี้ต้องเป็นปุ่มนี้ต้องสีเขียวขึ้น คุณยายตั้งไว้แบบนั้นแบบว่าสีเขียวปั๊บตรงนี้
อ่า
เออแป๊บหนึ่งถ้าสีเขียวขึ้นแล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้มันใหม่สักนิดนึง
แป๊บหนึ่ง
ถ้าแบบกรอบเด้
อืมแบบกรอบ
มันคือให้น้ำจิ้มหน่อยแต่เอฟซื้อใส่
เขียวมาแล้วนะ
เคี่ยวมาแล้วบ่ มาแล้วก็
โอ้
ขึ้น
ซื้อเซียนมันบ่
โอเค
เฮ็ดจังไดม้วนม้วนบ่
เร็วนิดนึง
ม้วนก็เอาไม้มาสิคะ
ใช่ไหม
มันไฟสีสอดอีนี่อยู่
บอกสิซอดเฮ็ดอย่างเดียวนี่
อย่าว่าอย่าว่ากูตกใจ
เออ กิ้งเข้าไป
อืมอื
อืม
มสุดยอดทำให้มันเร็วขึ้น
อืมสุดยอดเร็วนิดนึงต่อ
เอ
เร็วนี่แน
ไปเร็ว
อ
มามา
่สุดยอด
อ่ะ
อันนี้ฝ่ายกินนะ
เอาเอา
เออ
คะฝ่ายกิน
ฟ้า
ฝ่ายสนับสนุนในการด้านการ
ซ่อนหนึ่งมันบ่
จ้า
กิน
หนึ่งช้อน
การบริการ เร็วนิดนึง
ลง
ผมลง
เบาๆนะคะเดี๋ยวมันแตกแปะ
เลข
มาสิเบิ่งกัน
บ่พับมันก็สิเป็นม้วน
เป็น
มันสิบ่งาม
ธรรมดา
บ่
งามคือกันบ่พับก็ได้
อ่า พับขอบยกขึ้นพับขอบ พับขอบ
อืม
พับขอบนิดหน่อย จ้า
เด็ก
เออ
ลงใหม่เออ
อืม
ผัดชีผัดชีอยากมาดิ ป้าบ่มีแม่นอีกบ่เจ้า
อีกตอนบ่ายสิปิ้งตัวนี้เพราะว่าถ้าเอเชียอันนี้นะ
มันต้องขึ้นสีเขียวมันบ่
มันสิเร็วอ่ะ
ค่ะไฟจะขึ้นสีเขียว
ให้มันขึ้นสีเขียวแล้วนิดนึงประมาณสัก
อืม
อ่าหนึ่งหนึ่งนาทีแล้วก็
น้ำที่จริงมันจะเสียงดังแป๊ก
อ่า
ด้วย แต่ถ้าขัดฝ้าวค่ะ
ถุงกับมีให้กรอกนะคะ
เกิด
คือนานมาแท้ตำบักหุ่ง
อืมคุณอิ่มขนมแล้วล่ะ
มึงอย่าเผากินหยุดเถอะก่อนดังละมันบ่
อืม
ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นี่
นานสวย
เออ
โอเค
เออเอา
กำพร้อมได้ไหมล่ะเฮ้ย
กำไว้บอกมันห่อนเนาะ
ก็ได้เหลียวจังว่าคุณบอกให้ใส่ถุงมือไง อันดีโอเคเอาลงคุณละ โอ้ที่วางโอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาอีก
อืม
นี่คือ อ่าอันอันนี้เอาให้สวยเลยนะอันนี้นะ
คือสิ
เอาให้เต็มที่ เอาให้สวยแบบ
เอาแบบอ่อนปะ
บอ
เอาแบบกรอบคือเก่าปะ
ปล่อยมือน่ะ อันเดีเจ้าของบ่ปล่อยมือมันก็บอกเดี๋ยวโอ้จะพับก่อนเหรอ
เออสิพับขอบกัน
เออเอาพับ พับขอบ คอยเฮ็ดที่แรกก่อนพ่อ คอยว่างเสียงดังแป๊ะเลยหัวว่ามันแตกกระจายเต็มนะ
ว้า
แตกกระจายเต็มหนาเลย พูดนะใจห่อน
เออ
เน่อะนั่งลง
ก็
ทำ เออ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาสูงเห็นไหมที่เพื่อนบอกว่าให้ใส่ อ้าวถอดออกเพื่อนเพื่อนสวยยอดเยี่ยมนะคะสำหรับคลิปนี้ทองม้วนสวยคนสวยทำทองม้วนวันนี้นะคะ
สวยไหมสวยไหม เอาเสื้อเสื้อเลี้ยงเสื้อเลี้ยงจะทำไหมเสื้อเลี้ยงน่ะ
ขอบคุณ สำหรับผู้ที่ติดตามชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เนี่ย
ฮะ
ซับสไครบ์นะคะ
เนี่ย